สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro วันนี้เปิดไพ่ทายดวง สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม วันนี้ถึงคิวของคนที่เกิดวันศุกร์กันแล้ว สัปดาห์แรกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะ ดวงโดยรวม ดวงโดยทั่วไปนะคะ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ พร้อมกับสถานการณ์โดยรวม อะไรที่จะต้องเฝ้าระวัง แล้วก็มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องขอความเมตตาจากคนวันศุกร์ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube Somma Taro ด้วย แล้วถ้าคนวันศุกร์ดูคลิปนี้แล้วขอแค่คนละหนึ่งแชร์ให้ส้มมะด้วย ขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ Somma Taro ให้ส้มมะพยากรณ์นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมเราไม่ยึดถือยึดติด เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนที่เกิดวันศุกร์เดือนไหนราศีอะไร ปีนักษัตริย์ไหนก็สามารถรับชมได้นะคะ เป็นคำแนะนำประกอบการตัดสินใจนะ ส้มมะทำให้ฟรี ทุกคนฟังได้หมดนะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าสนใจดูดวงกับ Somma Taro ก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ โปรโควิด สาม คำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าจะเน้นเฉพาะความรัก สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ความรัก สาม คำถาม เก้าสิบเก้า ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่ถ้าอยากเปิดพื้นดวงเนาะ สถานการณ์โดยรวมทั่วไปช่วงนี้เป็นอย่างไร เปิดดวงด้วยไพ่ยิปซี สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ถามคำถามได้ไม่จำกัดคำถาม โอนเงินจองคิวแล้วก็นัดเวลาโทรคุยได้เลย แต่ถ้าเป็น สาม คำถาม ห้า คำถามก็ทักแชทมาในกล่องข้อความนะคะ แล้วก็ โอนเงินส่งสลิปเนาะ แล้วก็พิมพ์คำถามมาเป็นข้อๆได้เลยนะ อ่ะ ใครสนใจอยากจะฝากรีวิวสินค้าก็ติดต่อมาทางส้มมะพยากรณ์ได้นะ รับรีวิวสินค้าราคาหลักร้อยนะคะ อ่ะ มาฟังดวงกัน หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนเกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเนี่ย ต้องบอกกับคนวันศุกร์ก่อนว่า ให้ตั้งสติ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้ตั้งสติ หลีกเลี่ยง ความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง การถูกทรยศหักหลัง ถูกหลอก ถูกโกง อันนี้เป็นสิ่งที่พึงระวัง ต้องระมัดระวังเนาะ ไพ่ออกมาเป็นแปดไม้เท้า ราชินีถ้วย สิบไม้เท้า พระสังฆราช สิบดาบ สามดาบ แปดถ้วย ราชาถือถ้วย สี่ไม้เท้าแล้วก็อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า ทำไมต้องพูดแบบนั้นให้ทำใจให้เตรียมสติ เพราะว่า สิบไม้อาสิบดาบเนี่ย <coughs> มันแทงเป็นได้หลายกรณี กรณีแรกถ้าเป็นในเรื่องของงาน คนราศี คนราอา คนวันศุกร์ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยระมัดระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในที่ทำงานหรือมีเรื่องปากเสียง หรือคนทำงานระมัดระวังความผิดพลาดอันเกิดจากการทำงาน หรืออาจจะมีเหตุให้ถูกทรยศหักหลัง เอกสารสัญญาดูให้ดีทำงานทำอะไร มอบหมายงานจากใครรับผิดชอบงานของตัวเอง ตรวจเช็คดีๆหลายรอบ ก่อนส่งมอบงานให้เจ้านาย ก่อนส่งมอบงานให้ลูกค้าดูดีๆ ช่วงเนี้ยคนวันศุกร์อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครดีที่สุด แล้วอย่ามีปัญหากับใคร อย่าสร้างศัตรู ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและปากเสียงไว้ด้วย กับอีกอันนึงเนี่ย ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้ออกจากงาน ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการตกงานว่างงานหรือถูกเลิกจ้าง จะเป็นในเรื่องของความรักที่อาจจะถูกเทกระทันหัน ถูกทรยศ ถูกหักหลัง ตัดสินใจเลิก ตัดสินใจจบแบบกระทันหัน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพหรืออุบัติเหตุ ให้ระมัดระวังรักษาเนื้อรักษาตัวดูแลสุขภาพ มีเกณฑ์จะเจ็บหนักป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล หรืออีกนัยยะหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการพลัดพรากสูญเสีย ก็คือการเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือมีงานขาวดำมีงานไม่เป็นมงคลนะ หรือเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเข้ามา เพราะฉะนั้นขอให้คนวันศุกร์ทำใจให้ดีๆ เกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ตั้งสตินะคะ การงานเนี่ย มันมีแปดไม้เท้าขึ้น คนที่ไม่มีปัญหาอะไร พยายามนะ <coughs> พยายามแบกรับภาระ พยายามรับผิดชอบงานที่ตัวเองทำให้ได้มากที่สุด ความว่ามันมีสิบไม้เท้ามากับแปดไม้เท้า การงานปริมาณงานเยอะ ปริมาณงานเพิ่ม หลายๆคนจะต้องทุ่มเททั้งกำลังกายทั้งกำลังใจ แต่ก็อย่าหักโหมมากจนเกินไปจนลืมดูแลสุขภาพ อย่าหักโหมมากจนเกินไปจนไม่รอบคอบ ปริมาณงานเยอะเราก็ต้องรอบคอบมากขึ้น ข้อดีของคนวันศุกร์ <coughs> พูดข้อเสียไปแล้วเนาะ ข้อดีก็คือ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง การได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ พระสังฆราช ผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำ คอยให้คำอุปถัมภ์ คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัว ความยุติธรรมบังเกิด ทำดีมีคนเห็น เจ้านายเมตตา เจ้านายให้ความยุติธรรม เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วย ราชินีถ้วย ราชาถ้วยหมายถึง สิ่งที่ คุณคิดคุณคาดหวังคุณจะได้ความสุขความสำเร็จสมหวังดังใจ หลายคนมีอาชีพเสริมมีงานที่สอง <coughs> ทำเป็นรายได้เพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวไอ้สิบดาบ มันมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือบางคนเนี่ยตัดสินใจลาออกเพราะงานนี้ไม่ถูกจริต งานนี้ไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงใจเป็นการเดินทางค้นหาฝันว่าตรงนี้อยู่แล้วไม่สบายใจ ตรงนี้อยู่แล้วไม่อึดอัด <coughs> อยู่แล้วอึดอัดพูดผิด ตรงนี้อยู่แล้วไม่สบายใจ ตรงนี้ทำไปแล้วมันอึดอัด ก็อาจจะต้องถามใจตัวเองว่าตรงไหนที่เรารักที่เราชอบ อยากทำอะไรงานอะไรที่มันตอบโจทย์ ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูก็ได้ จะได้รับคำแนะนำช่วยเหลือเป็นอย่างดี แล้วข้อดีอีกอันนึงสำหรับคนวันศุกร์ เปลี่ยนงานรอบนี้ เปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนงานรอบนี้จะสามารถมีความสำเร็จเจริญมั่นคงแล้วในระยะยาวจะไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อยเพราะมีสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเปลี่ยนแปลงรอบนี้แล้วดี งานที่เกี่ยวกับวงการการศึกษานักวิชาการครูบาอาจารย์ดี งานที่เกี่ยวข้องกับกรมการขนส่ง งานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการดี งานที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการต่างประเทศ หรืองานที่เกี่ยวกับธุรกิจส่งออก หรืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของติดต่อค้าขายต่างชาติดี เพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันศุกร์เป็นคนกระตือรือร้นอยู่แล้ว อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า การขยัน คนขยันไม่มีวันอดตาย คนที่มุ่งมั่นใฝ่หาความสำเร็จ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น ขอแค่คนวันศุกร์ไม่ย่อท้อ เกิดปัญหาอะไรขอให้ตั้งสติแล้วสู้กับมันโดยรวมดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อะไรจำเป็นต้องจบก็คือจบเลิกก็คือเลิก ออกก็คือออก เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแค่นั้นจบ แต่อย่าลืมหาอาชีพที่สอง อย่าลืมหาอาชีพสำรองไว้ด้วย แต่ก็อย่าหักโหมมากเกินไป ช่วงนี้สติสำคัญที่สุด การควบคุมคำพูด การควบคุมอารมณ์ก็เป็นสิ่งที่ดี การเงินช่วงนี้อย่าไว้ใจใครมาก เอกสารสัญญาระมัดระวังจะถูกหลอกถูกโกงจะถูกทรยศหักหลังนะ แต่ ใครที่ทำการค้าการขายเนี่ยโอนเงินมาก่อนนะ เก็บเงินปลายทางไม่แนะนำ ให้แนะนำโอนเงินมาก่อนแล้วค่อยส่งของพวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ระมัดระวังกันด้วยนะ ส่วนเรื่องการเงินในระยะนี้มีรายได้เสริมมีรายได้ที่สองเข้ามา แต่อย่าหาเรื่องเสียเงินจากความไว้เนื้อเชื่อใจนะ แล้วก็เอกสารสัญญาอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครสบายใจที่สุด ติดขัดประการใดเรื่องเงินผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือได้นะ ภาระค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะ สำหรับคนวันศุกร์ ภาระค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะ แต่บริหารจัดการได้ไม่มีปัญหาสภาพคล่องทางการเงินยังมั่นคงอยู่แม้ว่าจะรับซ้ายจ่ายขวานะขอแค่ขยันเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วก็หารายได้ให้มันมีรายรับเข้ามาหลายๆทางละกันวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าดาวศุกร์ย้ายละคนวันศุกร์มีเกณฑ์จะมีอาชีพเสริมจะมีรายได้เพิ่มเติมโชคดีดวงดีเรื่องเงินมีเข้ามาแต่อย่าหาเรื่องเสียเงินอย่าให้ใครมาหลอกนะกับอีกเรื่องหนึ่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าโลภมากลาภหายโลภมากลาภจะหายจะเล่นหุ้นจะเล่นแชร์จะหวยออนไลน์หรือจะอะไรก็ตามทุกๆอย่างย่อมมีความเสี่ยงแล้วคนวันศุกร์มีความเสี่ยงสูงด้วยอันนี้เตือนแล้วให้ระมัดระวัง <coughs> ส่วนความรัก หลายๆคู่ที่มีปัญหาก็ต้องทำใจ คนวันศุกร์หลายๆคู่ที่มีปัญหาก็ต้องทำใจ รักซ้อนไหม หรือว่าเจ้าชู้หลายใจคบหลายคน ถ้าจำเป็นต้องตัดสินใจจบก็จบนะ รักสามเศร้าเราสามคน ปัญหามันค้างคาคาราคาซัง มันยืดเยื้อ แล้วมันเบื่อหน่าย มันรู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้แล้ว ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้แล้ว มันให้อภัยกันไม่ได้แล้วตัดสินใจจบก็คือจบ หลายๆคนรับไม่ได้กับเรื่องของการโกหก การนอกใจ มันรู้สึกเหมือนถูกทรยศหักหลัง มันรู้สึกเหมือนถูกแทงข้างหลัง เพราะฉะนั้นอยากจบ จบได้ไม่มีปัญหา คนวันศุกร์ยึดมั่นในคุณงามความดีของตัวเองนะ คุณเป็นคนที่ดี มันยังมีคนที่ดีที่พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณ แต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นจังหวะที่ยังไม่เหมาะสม ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่คุณจะมีคู่ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยถ้ายื้อแล้วมันเหนื่อยก็จบซะ แต่ถ้าคุณคิดว่ามันยังให้อภัยกันได้ ก็หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่มันรุนแรงแล้วส่อแววว่าจะเป็นความขัดแย้ง สามดาบไม่ทะเลาะกันดีที่สุด คุยกันด้วยเหตุผล บางครั้งเนี่ยความโรแมนติกแสนหวาน การพูดจาดีๆ การพูดจากันเพราะๆ คือหลายๆคนน่ะสันดานมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่คุณรู้จักกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วอะ มันถูกแทงข้างหลัง มันถูกนอกใจหลายรอบแล้วอะ ถ้าตัดสินใจว่าจะไปต่อก็แค่เคลียร์กันนะ แต่ปัญหาเนี้ยมันทำให้คุณเบื่อ เบื่อแล้วปลงแล้ว ถ้าปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง ถ้าเขาไม่ได้ทำหน้าที่ขาดตกบกพร่องอะไรจะไปต่อก็ได้นะ กับไอ้แค่เรื่องนอกใจ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ ไปต่อได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อย มันทุกข์ทรมาน มันเศร้า มันเครียด มันกังวลก็เลิกซะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ความจงรักภักดีของคุณ ไม่ได้ทำให้คุณได้รับความรัก ความจงรักภักดีของคุณรักเขาคนเดียว จีบเขาคนเดียว รอคอยเขาคนเดียว แต่ครั้งแล้วครั้งเล่าเขาก็ไม่เห็นคุณค่า ก็ตัดสินใจเดินออกมาเถอะ อันนี้คือคำแนะนำ ส่วนคนโสดช่วงนี้ก็ จริงๆเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับคนโสด คนโสดวันศุกร์ระมัดระวังเรื่องรักสามเศร้า ระมัดระวังเรื่องของการเข้าไปเป็นมือที่สามกับการมีรักซ้อนคบซ้อน อันนี้ให้ระมัดระวัง ช่วงนี้คนวันศุกร์เอาเวลาไปทุ่มเทกับงาน เอาเวลาไปทุ่มเทในเรื่องของความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าของตัวเองจะดีกว่าเนาะ สัปดาห์แรกของคนวันศุกร์อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เดินทางแล้วดี ติงนิดเดียวเรื่องของอุบัติเหตุ ขับรถขับราอะไรยวดยานพาหนะให้ขับรถด้วยสติและด้วยความระมัดระวัง ช่วงนี้คนวันศุกร์สุขภาพระมัดระวังเรื่องหัวใจและทรวงอก อวัยวะภายในตับปอดหัวใจและทรวงอกหรือหลายๆท่าน มีเรื่องเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเป็นหวัดคัดจมูกหายใจไม่สะดวกหายใจไม่ออกนะ กับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ ทำงาน ทำงานเยอะ ทำงานหนัก ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดต้นคอ ปวดกระดูกสันหลัง หรือบางคนทำงานจนนิ้วล็อกนิ้วชา เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังด้วย เพราะเตือนไปแล้วต้นคลิปว่ามีเกณฑ์จะเจ็บหนักป่วยหนัก มีเกณฑ์จะเข้าโรงพยาบาล ดูแลสุขภาพตัวเอง ช่วงนี้คนวันศุกร์ขอพรพระศรีรัตนตรัย ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้พระสวดมนต์ อย่าลืมสวดบทชินบัญชร อย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และช่วงนี้แนะนำว่าทำบุญกับมูลนิธิโรคหัวใจ และทำบุญลงศพแก้เคล็ดในเรื่องของการถูกทรยศถูกหักหลัง ในเรื่องของการอุบัติเหตุนะ ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องของการสูญเสียหรือมีข่าวร้ายในเรื่องของการสูญเสียอันเป็นที่คนอันเป็นที่รักก็ขอเป็นกำลังใจให้คนวันศุกร์สู้ต่อไปนะ ส้มมาเป็นกำลังใจให้ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไพ่สังฆราชขึ้นแบบนี้ อย่างน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคอยช่วยเหลือ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาบ่อยๆ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ส้มมาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ